มีพี่คนหนึ่งเข้ามาในชีวิตหนูเป็นผู้หญิงแล้วเขาก็รู้ว่าหนูเจออะไรมาเขาบอกว่าเขาขอมาดูแลได้ไหมทีนี้เขาก็เลยเหมือนค่อยๆซึมเข้ามาอยู่ในบ้านหนูเขาทำดีกับหนูทุกอย่างแบบไม่น่าเชื่อว่าคนคนหนึ่งจะทำให้หนูได้มากขนาดนั้น
ค่ะค่ะ อืม
มีวันนึงเปิดเซฟไปปุ๊บทองแม่ก็หายไปหมดเลย
โอ้โฮ
หนูแบบใจร่วงมาอยู่ที่ตะตุ่มแบบ
ปรากฏเป็นเขาจริง ๆ
เขาบอกทำไมถึงคิดว่าเป็นพี่
ค่ะ
หนูก็เลยบอกว่าถ้าไม่ใช่พี่ก็มีแค่หนูพอทุกคนไม่มีใครรู้รหัสมันยิ่งรู้สึกแบบชีวิตหนูตอนนี้หนูมีสามีอ่ะหนูก็รู้สึกว่าแย่แล้วอะแต่พอมาเจอเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนูแย่มากกว่าอีก
อืม ค่ะ
แม่พูดกับหนูว่า เออมั่นใจเหรอแบบเขาเป็นคนอื่นนะต้องแบบดูดีๆนะนู่นนี่นั่นคือแม่เตือนหนูตลอดที่หนูรู้สึกเสียใจหนูคือรู้สึกว่าหนูพาคนที่แบบไม่ดีเข้ามาอยู่ในครอบครัวทำให้แม่หนูแบบเสียใจตรงนั้นมากกว่า
ค่ะ ๆ
ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่